กราบสวัสดีครับ ผมอาหลัง JB Channel โอ้สุดยอดเลยครับ น้ำท่วมครับ แถวถนนวัชรพลนะครับ โอ้สุดยอดเลยพอดีผมขับรถมาแถว มาส่งแถวนี้นะครับ ส่งเอ็กเพรสแถวนี้ โอ้สุดยอดเลยนะครับนี่ดูสดโอ้โหวิ่งลุยกันใหญ่เลยนะครับ คือผมขับรถมาโอ้ขับบนฟุตบาทนะครับ ผม ขับรถตามฟุตบาทมา น้ำท่วมมากเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสอนรถเขาวิ่งกันนะครับผม นี่แหละครับเส้นทางถนนวัชรพลนะครับ ผม ดูครับดูหน่อยโอ้โหลุยเลยนะครับ ผม นี่ครับ โอ้โห คักแน่คักนอนจริงๆครับ ผมดู น้ำอยู่รู้สึกว่าน้ำเนี่ยอยู่ประมาณกระตุ่มนะครับเตลิดท่วมถึงกระตุ่มแล้วนะครับ นี่ ดูครับ ครับนี่ หัวขับรถสัญจรไปสัญจรมานะครับตอนนี้ โอ้ยขับรถส่งอาหารสุดยอดเลยครับ นี่ครับน้ำ ดูนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้น้ำท่วมคักแน่เลยนี่ คือ มันก็ท่วมหลายเส้นอยู่นะครับ พี่น้องดูนะ เนี่ย ดูครับ โอ้โห คักจริงๆครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะท่วมได้ประมาณสักครึ่งโลได้อยู่ครับเนี่ย นี่นะครับ โอ้ อย่างเงี้ยถ้าครับอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยนะครับว่า เป็นมอไซค์ก็อาจจะพังได้ถ้าขับแบบยาวๆนะครับ พี่น้องนี่มอไซค์ก็มาแล้วบางคันถ้าคันไหนสูงเนาะ ถ้าคันไหนสูงมันก็ไปได้ เนี่ย โอ้ยาวตลอดเลยครับพี่น้องเอ้ยดูนะครับ โอ้คักแน่ ตกหมดวันเลยครับ ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ พี่น้องนี่ ครับ โอ้ นี่ดูน้ำก็พอครับ นี่ดูแค่ตีนผมครับนี่ตีนผมเนี่ยท่วมขนาดไหนครับนี่ อ๋อนี่นะครับแรงมาเลยครับนี่อย่างนี้น้ำกระเด็นเลยนะครับ ดูเอาครับ โอ้ยคักแน่คักนอนจริงๆ คืออย่างเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมวิ่งงานนะน้ำมันก็ท่วมเหมือนกันนะครับท่วมทุกวันเลยครับในเขตกรุงเทพนะครับ แต่อันนี้มันก็อยู่ไกลกว่ากรุงเทพอยู่ มาแถว ไอ้เขตแถวพหลโยธินนะครับพหลโยธินแถววัชรพลนะครับ แถวเขตวัชรพล นี่ครับผม โอ้โห นี่ ลุยน้ำเนี่ยนะอย่างนี้ผมลุยน้ำเนี่ยถ้าเป็นตรงนี้นะ อยู่ ลึกอยู่ประมาณสัก 20 เซนได้อยู่ครับพี่น้องนี่ โอ้ โหขับรถไปมาไปมานี่โอกาสรถนี่จะพังได้นะครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ไปแล้วครับที่นี่ผมขอตั๋วไปส่งอาหารให้กับลูกค้าก่อนครับ นี่ดู รถผมยังวิ่งบนฟุตบาทเลยลุยฟุตบาทอย่างเดียวไม่กล้าลงน้ำมากครับผม ลงเดี๋ยวรถพังครับ เป็นระบบออโต้ด้วยครับเนี่ยรถใหญ่มานี่มันก็ไปได้สบายนะครับผม เนี่ยดูนะครับพี่น้องเนี่ยลุย เอาละครับยังไงผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อาหลัง JB Channel นะครับ ผมจะขอตัวไปส่งอาหารให้กับลูกค้าก่อนครับ สวัสดีครับผม